สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ Senior Sales ที่บริษัทเพชรยนต์ แล้ววันนี้เราอยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่รวบรวมรถครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PPV SUV นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเอาเจ้า Yaris Cross Hybrid เข้ามาแนะนำนะครับ คันนี้เราได้มาเป็นตัวท็อปเลยนะ สีสวยด้วยสีเทารถปี 2024 นะคันนี้เลขไมล์10,000 โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ หารถมือสองนะกำลังเปรียบเทียบว่าจะออกรุ่นไหนดีนะครับ ลองดูคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก นะครับ อยู่ในกลุ่มของรถครอบครัวก็ได้นะครับ เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ แถมประหยัดน้ำมันถึง 26 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ใครที่หารถมือสองไว้ใช้งานนะครับ อยากได้รถสภาพสวยๆ คัดเกรด A ลองดูคันนี้ เบอร์ติดต่อผมนะครับ เบอร์เดิมเลย 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 เบอร์นี้ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ ออกรถวันนี้มีโปรโมชั่นทั้งส่วนลดนะครับ ทั้งของแถมประกันเครื่องเกียร์ส่งรถสไลด์นะครับ การดูแลสิทธิพิเศษต่างๆ ของทางเพชรยนต์ เราจัดให้เต็มเลย เป็นโปรโมชั่นฉลองเปิดสาขาใหม่ สุวินทวงศ์ 46 ตรงที่ผมยืนรีวิวอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารายละเอียดคันนี้ภายนอกภายในเป็นยังไง แต่ผมออกตัวนิดนึงนะ เสียงผมแหบนะครับ พอดีช่วงนี้เจ็บคอนะครับ รีวิวรถเยอะนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้เป็นตัวท็อปครับ 1.5 HEV Premium นะครับ รถปี 2024 เลขไมล์10,000 โล นะครับ ป้ายแดงนะครับ 899 นะ ตอนนี้เหลืออยู่ 799 สำหรับคันนี้ราคาหายไปประมาณ 100,000 บาทนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากออกรถแบบฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถนะ มาหาเราได้เลย คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนสบายๆครับ เริ่มต้นก็อยู่กันประมาณสัก 13,600 บาทเท่านั้นเองนะครับ ด้วยเรทดอกเบี้ยพิเศษ ด้วยสิทธิพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยต่ำมากประมาณ 2.10% 4 ปี 48 งวด นะครับ แต่จริงๆแล้วผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีเลยนะ ใครเครดิตดีนะครับ ใครที่มีประวัติเครดิตดีเกินปี เช่นผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนสินเชื่อบุคคลนะครับ ที่โชว์ในบูโรที่เราจ่ายอยู่ทุกเดือนนะ และมั่นใจว่าส่งดีส่งตรงเกิน 1 ปีขึ้นไป ขอดอกเบี้ยพิเศษได้ จัดยอดจัดได้เต็ม 100%และออกรถได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับ จะเป็นพนักงานโค้ช salary พนักงานบริษัทข้าราชการ ค้าขายเกษตรกร ผู้รับเหมาออกรถได้หมด ทุกอาชีพเลยนะ แต่ถ้าใครไม่มีเครดิตไม่เป็นไรนะ สามารถออกได้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ต้องมาคุยรายละเอียดเรื่องยอดจัดต่างๆ ออกรถได้ครับ การันตีเลยนะครับ ทุกอาชีพทุกเครดิต ทุกสภาพเครดิตออกรถได้หมด ขออย่าติดแบ็คลิสต์อย่าล่าช้าเท่านั้นเป็นพอนะครับนะ ที่เหลือเดี๋ยวผมดูแลให้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวท็อปคันนี้ให้ออปชันอะไรมาบ้าง อย่างที่ผมบอกไปนะครับ 26 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าไม่น้อยเลยนะสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น LED มาแล้ว นะครับ ได้ไฟ daytime นะครับ ไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์มาด้วยนะ คันนี้ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไฟหน้าสวย ใต้โลโก้เขาจะมีกล้องนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ คันนี้มันมีกล้องมองรอบคัน นะ คันนี้ เล็กพริกขี้หนูมากนะครับ รถคันเล็ก แต่ได้กล้องมองรอบคันมาแล้ว ออปชั่นจัดเต็มเลยนะ มีด้านหน้านะครับ มีด้านข้างเห็นไหมครับ ตรงนี้อาจจะเก็บงานนิดนึงนะ มีด้านข้าง นะ มีทางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ อันนี้คือออปชันที่เขาให้มา เท่านั้นไม่พอนะครับ เห็นรถแบบนี้นะครับ คันประมาณนี้ใส่แม็ก 18 นิ้วมาเลย นะ แม็ก 18 นิ้ว two-tone ปัดเงา ดิสเบรก4ล้อ ABS EBD BA มีมาให้ ได้ยางโยโกฮาม่ามาด้วยนะครับ ใส่ยางโยโกฮาม่ามาเลย นะ ปี 2024 ยางแท้นะครับ ยางแท้เดิมนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถึงตัวเล็กนะครับแม็ก 18 บางคนจะบอกอุ้ยมันจะประหยัดได้ขนาดนั้นหรอ เขาทดลองมาแล้วถึงได้ 26 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถึงการใช้งานจริงนะครับ อาจจะ drop ลงเล็กน้อยขึ้นอยู่กับการขับขี่ของเรา แต่จะให้ 20 กิโลเมตรต่อลิตรก็ยังถือว่าคุ้ม นะ เอาจริงๆ นะครับ ยังไงก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเลย 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อย่างวันหนึ่งเราทำงานเนี่ย วิ่งขาไป 40 ขากลับ 40 80 โล นะครับ เท่ากับว่า 80 โลที่เราวิ่งเนี่ย เราเสียน้ำมันไปแค่ 4 ลิตรเท่านั้นเอง นะ เทียบกับรถเบนซินนะ ที่แบบโอ้โหอัตราสิ้นเปลืองประมาณแบบ 10 ต้นๆ อะไรพวกเนี้ย ยังไงก็คุ้ม นะครับนะ799 ผ่อนเริ่มต้น 13,600 บาท ฟรีดาวน์จัดมาเลยครับ สนใจรีบโทรเลยนะ คันนี้นะครับ รถเพิ่งเข้าร้านมายังไม่ได้ล้าง นะครับเอามาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับ นี่นะครับ กระจก part เดิม กระจก part เดิม สัญลักษณ์ HEV ตรงนี้เดี๋ยวเก็บลักยิ้มนิดนึง นะครับ กุญแจ Smart Keyless นะครับ นี่ผมเปิดภายในให้ดูเลย นะ ภายในโทนสีดำ นะครับ การตกแต่งต่างๆ นะเนี่ยให้ดู เปิดให้ดูหมดเลย นะครับ ด้านข้าง รถสวยมากนะครับ ภายในโทนสีดำเบาะหนังเดินตะเข็บทรงสปอร์ตสีน้ำเงิน แอร์แบ็กรอบคัน ตัวท็อปครับคันนี้นะ เดี๋ยวเรื่องออปชันฟังก์ชันเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนการตกแต่งภายในนะครับ คันนี้นะครับ มีกันรอยมาให้ตรงนี้เดี๋ยวเราแกะให้นะ มันเป็นสติกเกอร์เฉยๆนะครับ ไม่มีปัญหาต่อตัวโครงสร้างนะครับ กระจก part เดิมโรงงานนะครับ ชุดเครื่องเสียง Pioneer เห็นไหมครับ คันนี้ได้ชุดเครื่องเสียงแบรนด์ดังมาเลย Pioneer นะครับ ไม่ธรรมดานะ ตัวรุ่นนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ นะ ของเดิมหมดเลยนะรถเดิมๆสภาพเดิมๆกระจก part เดิม เบาะหนังทั้งคัน นะครับโครงสร้างไม่มีผิดรูปนะครับไม่มีร่องรอยการตัดต่อเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ กลมๆมาแบบนี้อันนี้ของเดิมนะครับ นะอันนี้ของเดิมเลยเม็ดอาร์คไม่หายครับไม่มีการซ่อมใหญ่ตัดต่อบอดี้อะไรพวกนี้ไม่มี นะครับใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ 799,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนกันอยู่เริ่มต้น 13,600 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ นะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ นะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวป้ายทะเบียนคันนี้เราจะไปเปลี่ยนป้ายเป็นกทมด้วย นะครับ ทั้งประหยัดน้ำมันประหยัดราคาคุ้มค่าด้วยตัวออปชั่นจัดเต็มจัดครบแบบนี้นะครับ นะผมบอกเลยว่ารีบคว้าใครที่หารถแนวนี้อยู่เป็นรถครอบครัวใครมีครอบครัวนะครับอยากประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางนะครับพวกค่าเชื้อเพลิงพวกนี้รถแนวไฮบริดแบบนี้ตอบโจทย์แน่นอน นะโทรเข้ามาเลยครับ 0984465222 นะครับผมอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อ รายละเอียดตัวรถเห็นไหมครับกระจกบานหลัง part เดิม นะ <coughs> ขออภัยนะครับเสียงผมไม่ค่อยดีช่วงนี้ ไฟท้ายนี่จะเป็น LED นะครับไฟท้าย LED โลโก้ Yaris Cross นะครับกล้องมองหลังมีมาให้ เซ็นเซอร์ท้ายมีนะครับสัญลักษณ์ HEV มีครบเลยนะ เดิมหมดครับบอดี้รถไม่มีแบบพลิกคว่ำไม่มีนะครับอันนี้ของเดิมนะเดี๋ยวผมเปิดท้ายนิดนึง นี่ ได้ประตูท้ายไฟฟ้ามาด้วย นะครับและช่วงเปิดที่สูงมากนะครับประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า มีที่บังสัมภาระด้านท้ายมาให้ นะครับตรงนี้ถอดเก็บได้มันไว้บังเวลาเราอย่างเงี้ยเวลาเราปิดประตูเห็นไหมครับ คนข้างนอกจะมองไม่เห็นของที่เราเก็บ นะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เขาเพิ่มเติมมา ไฟส่องสว่างเป็น LED แต่เปิดปิดไม่ได้นะเป็นแสงสีขาว มีถาดท้ายมาให้ มีช่องเก็บของด้านใต้แบบนี้ลึกๆเลย นะครับเก็บของได้เลย นะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นชุดซ่อมป่ายางฉุกเฉินแล้วก็ตัวแม่แรง นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างตรงนี้ก็จะเดิมหมดเลยแบบนี้ โครงสร้างสภาพเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่ไขไม่ขยับเลย นะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ <coughs> น่าใช้ครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าใช้นะครับ Yaris Cross นะครับปี 2024 รถบ้านมือเดียว นะรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับไมล์ 10,000 โล นะรถแนว SUV นะครับ Mini Crossover เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด นะครับรถเดิมทั้งคันยังไม่ได้ปรับสภาพเลยการันตีเรื่องเกรดรถเลยนะครับเข้าศูนย์ต่อได้ฟรีทั้งค่าแรงนะครับแล้วก็ได้การดูแลของตัวไฮบริดยังเหลือจากศูนย์โตโยต้าคันนี้ นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ 0984465222 นะครับเบอร์นี้ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะออกรถพร้อมรับโปรโมชั่นจากทางร้านไปด้วยนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลมาหาเราได้นะสุวินทวงศ์46ทีนี้มาดูหน้าจอ เห็นไหมครับ เลขไมล์11,000 โล หน้าจอโชว์อะไรบ้าง ไฟหน้าออโต้โหมด EV นะครับ แล้วก็แสดงผลจอตรงนี้เป็นแบบดิจิตอล นะ แล้วก็ตัวป้ายแท็กอันนี้ผมให้ดูก่อนเห็นไหมครับ รอบต่อไปเข้าที่ 20,000 แต่เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 11,000 โลเท่านั้นเองเหลือตั้ง 9,000 โล นะครับ ไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคันนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction สั่งงานด้วยเสียง ตรงนี้ มองรอบคัน เป็นจอมองรอบคันเห็นไหม นี่ผมกดสวิตช์ตรงเมื่อกี้นะ ต้องมองรอบคัน ได้หมดเลยโอ้โหคุ้มมากนะครับ ทีนี้พวงมาลัยฝั่งด้านขวา multifunction มีแจ้งเตือนการออกนอกเลน แจ้งเตือนการชนนะครับ มีตัว Cruise Control นะ มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะครับ แล้วพอถัดมาตรงนี้จะมีอะไรมั่ง นี่สัญลักษณ์ ระบบแจ้งเตือนการชน Traction Control แจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับ แล้วก็ไฟหน้าออโต้ Parking Sensor อันนี้มีให้หมด แล้วก็ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ นะครับ นี่เลยนะ ทีนี้เรามาดูจอกลาง จอกลางเห็นไหมครับ เชื่อมต่อ Android ได้ Apple CarPlay ได้นะครับ กล้องมองหลัง มีให้ นะ เป็นกล้องมองรอบคันหมดเลยนะครับ และจอใหญ่มาก นะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าอะไรจอมันใหญ่มองง่ายครับ จอมันไม่เล็กเนาะจอมันใหญ่กว่าตัวYaris ATIV อีก นะครับ กว้างนะครับ ได้ความกว้างความยาวนะ แล้วก็ได้แอร์ออโต้ มีเขาเรียกว่าอะไรตัวกรองฝุ่น PM 2.5 นะครับ Push Start Engine นะครับ มี Wireless Charge ตรงนี้ด้านหลังเกียร์ตรงนี้เป็น Wireless Charge เกียร์อัตโนมัตินะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้ครบ นะ แล้วก็นี้หน้าตากุญแจก็จะเหมือนตัว Yaris ATIV แหละ สั้นๆแบบนี้ นะ โอเคนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีกล้อง ตรงนี้จะมีกล้องนะครับนี่กล้องบันทึกภาพหน้ารถอยู่ตรงนี้ ติดมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว เนาะมีกล้องบันทึกภาพมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีซันรูฟอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเพดาน เห็นไหมครับ คันนี้ตัวซันรูฟอ่ะจะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ นี่ผมเอาให้ดูนะ ซันรูฟยาวไปถึงด้านหลังนะครับ บานใหญ่นะซันรูฟ นะครับ สวยมากนะครับ ออปชั่นก็จัดเต็มจัดครบมาเลยสำหรับ Yaris Cross ตัวท็อปปี 24 คันนี้เบาะเดิมทั้งคันตอนด้านหลังมีแอร์ให้ด้วย นะครับ ไม่มีการจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำเข้ามา ใครสนใจรีบโทรเลยนะครับ 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 นึกถึงรถครอบครัวมือ 2 นะครับ นึกถึงผมโอ๊ตเพชรยนต์ได้เลย นะเนี่ยรายละเอียดเดิมๆของตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ รถไม่มีเฉี่ยวชนหนัก กระจกนี่เปิดปิดไฟฟ้าหมดนะครับ เปิดปิดไฟฟ้าหมดเลย ระบบไฟไม่มีปัญหานะครับนี่ผมให้ดูนะระบบไฟไม่มีปัญหา ใช้งานทำงานได้ปกติ นะครับสามารถเข้ามาดูรถได้นะครับเพชรยนต์สุวินทวงศ์46นะครับนะหรือดูคลิปนี้จบแล้วต้องการจองก็โทรหาผมได้เลย นะครับผมนี่นะครับ สภาพเดิมเห็นไหมครับโครงสร้างแรงต่างเดิมหมด น่าใช้นะครับ จริงๆแล้วตัวรถรุ่นนี้เหมาะกับทุกอาชีพ เหมาะกับทุกกลุ่มคน นะครับ รถนั่งอเนกประสงค์ไฮบริดประหยัดน้ำมันและได้รถไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับผมบอกเลยว่า ใครที่แบบว่ากำลังเทียบกับป้ายแดงนะป้ายแดงยังไงก็ต้องใช้เงินดาวน์แต่ถ้ามามือสองออกรถ0 บาทได้เลย คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 13,600 บาทเท่านั้นเองนะครับนะใครที่ตัดสินใจก่อนนะครับมีสิทธิ์เป็นเจ้าของก่อนสำหรับ Yaris Cross ตัวท็อปปี 24 คันนี้สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับออกรถวันนี้พร้อมรับโปรโมชั่นส่วนลดค่าใช้จ่ายส่งรถสไลด์ประกันเครื่องเกียร์และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคันนี้นะออกรถได้ทุกอาชีพมีไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันที่อยู่ในประเทศไทย นะครับใครอยากได้รถมือสองไปใช้งานอยากจบในครั้งเดียวเวลาเราจัดไฟแนนซ์มาหาผมเดี๋ยวผมดูแลเคสให้เลยนะฮะทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องเดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกเลยว่าใหม่มากนะครับคือต้องบอกว่ารถคันนี้มันรถอายุรถแค่ประมาณปีเดียวเท่านั้นเองนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ไฮบริดนะ แรงม้ารวมอยู่ที่111แรงม้านะครับและเครื่องยนต์นี้คือเดิมๆเลยนะ เครื่องยนต์เดิมๆ นะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องแน่นอน 100% นะครับไม่มีย้อมแมวและอุปกรณ์ต่างๆในห้องเครื่องนะครับอันนี้ผมให้ดูเลย สภาพสมบูรณ์มาก นะอันนี้พูดถึงในเรื่องของตัวอุปกรณ์ต่างๆระบบ ABS ระบบแอร์อะไรต่างๆนะครับคานหม้อน้ำตรงนี้เดิมหมดเลยเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ครูกลมพวกนี้ ของเดิมหมดนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนสักชิ้นเดียวนะครับรถเข้ามาเดิมๆแบบนี้เลยสภาพเดิมจากศูนย์กล่องฟิวส์ไม่มีแตกหักไม่มีนะครับ และถ้าเรามาดูตัวโครงสร้างเห็นไหมครับ โครงสร้างตัวรถเนี่ย ไม่มีเลยนะ คดงอการเชื่อมใหม่ซ่อมอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับแผ่นเพจตัวรถยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับ และตัวแก้มด้านข้างจะเขียนคำว่า Toyota ตรงนี้อยู่อันนี้ก็ของเดิมนะครับและหัวน็อตฐานฝากระโปรงต่างๆหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับอันนี้ก็ของเดิมเหมือนกันนะครับผมให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ให้ดูทั้งสองฝั่งเลย นะสภาพสมบูรณ์มาก นะครับเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมหมด ไม่มีรอยสนิมนะครับไม่มีร่องรอยของสนิมปูดสีปูดพวกนี้การซ่อมพวกนี้ไม่มี อันนี้คือสีเดิมโรงงาน สีเดิมแท้โรงงานมาเลย ฝากระโปรงก็ part แท้นะครับ ที่เห็นตรงนี้เดิมๆหมดนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกลับสีกอไมล์ครับสำหรับคันนี้นะ ตัวท็อป Yaris Cross 1.5 HEV Premium Luxury นะครับ รถปี 2024 มือเดียว ประวัติศูนย์นะครับเพิ่งเข้าศูนย์เป็นรอบเดียวนะครับ รอบต่อไปที่ 20,000 โล ป้ายแท็กยังห้อยอยู่เลยคันนี้ อย่างที่ผมให้ดูไปนะครับ 799,000 บาทนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงเป็นแสน จัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดนะครับ คันนี้จัดแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลย ผ่อนเริ่มต้น 13,600 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ สไตล์แบบ SUV Hybrid แบบนี้นะครับ น่าสนใจมาก ตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มนะครับ ราคาหายจากป้ายแดงเป็นแสน รีบตัดสินใจเลยคันนี้นะครับ เบอร์ติดต่อผมเบอร์เดิมครับ 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 ครับ สามารถนัดดูรถได้เลย ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว หรือเห็นคลิปนี้แล้วจะจองรีบจองเลยนะครับ อยู่ไม่นานก็ไปแน่นอนสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ตัวท็อปสวยๆแบบนี้รอคุณอยู่นะครับ สนใจรีบตัดสินใจและโทรหาผมได้เลยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ